มาพบกับเป็นกันนะคะในรายการ Pink Fairy รีวิวขนมของกินกันค่ะ ก็คือจะซื้อขนมแล้วก็ของกินที่เราซื้อมามารีวิวให้ดูกันค่ะนี่นะคะวันนี้เป็นไอศกรีมญี่ปุ่นค่ะ Ice Candy รสองุ่นตา Gari Gari Kun นะคะไอศครีมหวานเย็นค่ะ นี่ค่ะ รสองุ่นค่ะ เราจะมาแกะชิมกันเลย พอจะมีหลายรสมากเลยค่ะแต่วันนี้เราเลือกเป็นรสองุ่นมาค่ะเราไปกัดกันเลยตัดค่ะไม่ใช่กัดค่ะ ว้าว โอ้ นี่ค่ะชิ้นใหญ่มากเลยค่ะกลิ่นก็หอมเราจะมาชิมกันเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นหวานๆเย็นๆนะคะไม่เปรี้ยวเลยค่ะเป็นกลิ่นองุ่นด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเย็นๆอันองุ่นอันนี้ค่ะหวานอร่อยมากเลยค่ะเราเคยซื้อรสนึงนะคะบางรสมันก็จะเปรี้ยวนะคะแต่อันนี้เป็นรสหวานเลยค่ะ แต่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็เป็นไอติมเกล็ดน้ำแข็งนะคะกินแล้วสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เย็นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวของอย่างอื่นให้ดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเฟิร์นกันค่ะ นี่นะคะอร่อยมากเลยนะคะ